ระวังมากที่สุดเลยระวังจิตเนี่ยมันจะหลอกให้เป็นเราจิตมันจะหลอกให้เป็นตัวเรามันชอบคิดมันชอบส่งออกธรรมดามันมองเห็นปุ๊บมันไหลไปกับสิ่งที่เห็นนะมันไหลไปกับสิ่งที่เห็นนะสำคัญว่าดำริว่าอุปทานว่ามันไหลออกคือภพชาติย้อนเข้า คือการดับดับภพชาติย้อนเข้าหาจิตปั๊บหรือทำเป็นอาชีจิตร่างกายเป็นเพียงสารวะธาตุสี่เท่านั้นในตัวจิตก็เป็นเพียงสารวะธาตุรู้สรุปก็มีแต่ธาตุรู้กับธาตุไม่รู้ธาตุไม่รู้ก็คือดินน้ำลมไฟคือร่างกายเป็นธาตุที่ไม่สามารถดูได้เรียกว่ารูปปรมัตถ์เป็นธาตุบอดเขาแก่เขาเจ็บเขาตายเขาก็ไม่รู้ วิญญาณธาตุคือธาตุรู้ธาตุรู้กับธาตุไม่รู้หรือพูดโดยย่อว่าวัตถุธาตุไม่ใช่สัตว์บุคคลเป็นวัตถุธาตุผู้หญิงก็วัตถุธาตุผู้ชายก็วัตถุธาตุสัตว์ตัวผู้ตัวเมียวัตถุธาตุวัตถุสิ่งของวัตถุธาตุมันไปติดอยู่ที่สมมติจิตของเราไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริงไม่เห็นความจริงสัตว์บุคคลวัตถุสิ่งของต่างๆนั้นเป็นเพียงวัตถุธาตุเท่านั้นเลยไปใส่ชื่อความหมายและก็ยึดถือเอาไว้ที่พูดนี้ไม่ใช่ธรรมะเป็นชื่อของธรรมะธรรมะที่แท้จริงก็คือร่างกายกับจิตใจของเราหรือพูดอย่างหนึ่งว่าการฝึกหัดประพฤติปฏิบัติภาวนาเพื่อให้เห็นความว่าง เพราะทุกสรรพสิ่งในโลกเป็นของว่าง สัพโพสุญโยสัพโพสุญโย ว่างจากสัตว์บุคคลทุกสิ่งเป็นของว่างของว่างต้นเสา จะเป็นเสาปูนเสาเหล็กเสาไม้ในต้นเสามีชื่อคำว่าเสาไหม ในต้นเสามีชื่อคำว่าดินน้ำลมไฟไหมชื่อความหมายเพื่อให้รู้ความเรียกว่าสมมติบัญญัติในร่างกายของเรามีเส้นผมมีเส้นขนมีเล็บมือมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีอวัยวะสามสิบสองประการผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่านะชื่อเรียกกับวัตถุ วัตถุต่างๆเหล่านั้นแท้ที่จริงแล้วไม่มีชื่อชื่อทั้งหลายกองอยู่ข้างนอกหมดเลยไม่ทราบจะพูดว่าอะไรพูดโดยความเข้าใจว่าเป็นสักแต่ว่าธาตุแต่ตัวจิตมันไม่ยอมรับว่าสำคัญว่าสำคัญว่าดำริว่าคิดว่าอุปทานว่าให้ความหมายให้ความสำคัญว่าเป็นเราอะอย่างโต๊ะเตียงตั่งเก้าอี้ก็เป็นชื่อสมมติบัญญัติพูดเพื่อให้รู้ความหมายแต่สิ่งที่ มีอยู่เบื้องลึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นว่างจากชื่อเพราะชื่อพูดอยู่ภายนอกไม่สามารถจะผนวกรวมเข้ากับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เรียกว่าสมมุติแต่ผู้ให้ความหมายสมมุติก็คือจิตไม่เพียงแต่ให้ความหมายเท่านั้นยึดถือบ้อมถ้าสมมุติว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องใส่ชื่อ เอาละเรารู้แล้วว่าชื่อชื่อนี้คือชื่อนี้ใช้เรียกสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่ใส่ชื่อไม่ใส่ความหมายอะไรเลยสิ่งทั้งหลายทั้งหมดเหล่านี้ ก็มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและก็ดับสลายไปในที่สุดถ้าตัดชื่อทุกประเภทออกไปรวมถึงตัวเราคนหนึ่งไอ้สิ่งที่ไม่อยู่ไอ้ตัวจิตเองก็ไม่รู้จะพูดมันว่าอะไร เพราะมันไม่เคยเป็นอะไรและมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่พูดไอ้ร่างกายก็ไม่รู้จะพูดมันอะไรแต่มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงระดับสลายไปในที่สุดการเห็นในเบื้องลึกหรือเชิงลึกคือการเห็นด้วยสติปัญญาไม่ได้ใช่ไม่ใช่การเห็นโดยการคิดอนุมานเอาแต่จิตสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นจริงเช่นนั้นเองแต่ที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของว่างอยู่ดั้งเดิมเพียงแต่ว่าคนอย่างเราเนี่ยไปใส่ความหมายไปให้ค่าให้ราคาเราจะให้ความหมายว่า ธนบัตรใบหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาท เงินเหรียญ มีค่า ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งห้าบาทสิบบาทแล้วไอ้ใบกระดาษต่างๆเหล่านั้นหรือแร่ธาตุโลหะต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไม่ต่างกัน แต่ว่าให้ค่าให้ราคาผู้ให้ค่าให้ราคา ไม่เพียงแต่ให้ค่าให้ราคาเท่านั้นยังยึดถือพร้อมก็เหมือนกันโอปนีก็น้อมเข้ามาหาใจของเราตัวจิตตัวใจเองเป็นผู้ให้ค่าให้สำคัญว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราเนื้อหนังร่างกายเป็นตัวเราเป็นของของเราถ้าเกิดว่าสิ่งต่างๆนี้ไม่ใช่ใครสักคนและก็ไม่เป็นของใครล่ะแสดงว่าไอ้ที่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นเรานั้นคือความไม่รู้ของจิตเหตุฉะนั้นชาวพุทธอย่างเราต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องประพฤติปฏิบัติต้องบ่มบำเพ็ญหรือฝึกจิตใจของเราให้เห็นความเป็นสักแต่ว่าธาตุจนกระทั่งว่ามีความรู้แจ่มแจ้งขึ้นมาภายในจิตของตนนิพพานะสัจจกิริยาจะเอตัมมังครมุตตมังการทำนิพพานให้แจ้งหรือการทำความรู้ให้แจ้งชัดฝึกประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งว่าเห็นคนไม่เป็นคนเห็นสัตว์ไม่เป็นสัตว์เห็นวัตถุสิ่งของไม่เป็นวัตถุสิ่งของเป็นสักแต่ว่าเป็นสักแต่ว่าพอมองเห็นปุ๊บเนี่ยมันเป็นธาตุทันทีเลยจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีวิญญาณหรือไม่มีทั้งชีวิตไม่มีทั้งวิญญาณสุดท้ายมาแล้วก็คือว่างตัวเราก็ไม่มีของของเราก็ไม่มีไอ้ลำพังไอ้ตัวจิตเองก็ไม่เป็นคนไอ้ตัวจิตเองก็ไม่เป็นเพราะเป็นเพียงธาตุรู้ว่างว่างไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายแต่ด้วยความหลงของตัวมันเองฮะมันสำคัญว่าเป็นเราขึ้นมา มันถอดรูปออกมาเป็นอภิสมานกายโดยความคิดของตัวมันเองแต่ที่จริงแล้วตัวมันเองไม่มีรูปร่างไม่มีรูปไม่มีสีไม่มีแสงไม่มีอะไรทั้งนั้นนะเป็นสักแต่ว่าธาตุอย่างที่เราใช้คำว่าคำว่าจิตใจมันก็คือใช้แทนความรู้สึกและความคิดนะ เอาคำว่าจิตออกไปหรือความรู้สึกหรือความรู้สึก เอาคำว่าใจออกไปหรือความรู้สึกเอาคำว่ารู้ออกไปหรือความรู้สึกรู้เอาคำว่าเราออกไปก็หรือความรู้สึกรู้แต่สุดท้ายมาความรู้สึกรู้จริงๆไม่มีชื่อเรียกว่ารู้ไร้ชื่อมีรูปร่างแห่งเพศหญิงเพศชายไหมไม่มีไม่ทราบจะพูดเป็นอะไรเรียกว่ารู้ไร้ชื่อเมื่อเราความเห็นเป็นเช่นนี้แล้วมันก็สามารถเข้าใจได้ว่าแท้จริงนั้นตัวตนที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงชื่อทั้งหลายเป็นสิ่งที่บัญญัติขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการสื่อสารเท่านั้นแต่จะให้เป็นไปตามชื่อก็ไม่เป็นสรุปแล้วว่าชื่อสมมติทั้งหลายทุกรูปแบบทั้งสิ่งที่มีรูปร่างทั้งสิ่งที่ไม่มีรูปร่างกองอยู่ข้างนอกหมดเลยให้วัตถุทั้งหลายต่างๆนั้นเป็นสักแต่ว่าธาตุหรือวัตถุธาตุเท่านั้นเองในเมื่อเป็นอยู่อย่างนี้แล้วจะเอาคำว่าเราไปตั้งไว้ที่ไหน ยังจะเป็นของเราอยู่หรือ ยังจะเป็นตัวเราอยู่หรือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พอจะใส่คำว่าเราเข้าไปในจิตมันไม่ยอมรับ มันไม่ยอมรับเพราะว่ามันรู้จริงนะ ในเมื่ออัตตาอันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ไม่มีอยู่แล้วจะหาใครมาทุกข์ได้อีกในเมื่อคนที่จะตายมันตายมาจากใจแล้วที่เหลือก็จะไม่มีใครตายอีกมีแต่ธาตุแต่ขันธ์ดับไปตามหน้าที่แต่คนที่จะตายจริงๆไม่มีเพราะคนที่ตายโดยสมเป็นสมมตินะตายออกจากจิตใจแล้วจึงเป็นอย่างนี้หาเราผ่อนไปยะถาบริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโต